แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศเพราะว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
พูดถึงเรื่อง แชทหลุดก่อนนะคะขึ้นขึ้นแชทหลุดให้หน่อยเนาะ แชทหลุดตัวนี้อันนี้ขอยอมรับเลยนะคะว่าเป็นแชทของทางบริษัทจริงๆที่เฉพาะคนภายในที่จะรู้ที่จะอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะเออมันมีประเด็นที่หลุดออกไปเนื่องจาก พนักงานเก่าคนหนึ่งที่ที่แจ้งไปว่าเคยออกไปแล้วอะค่ะ ที่ที่ออกรายการไปเขายังอยู่ในกลุ่มอยู่แต่วีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงยังอยู่ในกลุ่มอยู่ทั้งที่ออกไปตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว
คำถามที่ ทุกคนสงสัยมากๆเลยค่ะว่าเอ่อคุณเอกเนี่ย คือเสร็จจริงๆใช่ไหมคะแบบมีการจ้างรีวิวจริงๆใช่ไหม
อันนี้ก็ขอยอมรับผิดเลยนะคะว่าคุณเอกเป็นคนที่เราเซตขึ้นมาจริงๆเนาะที่แต่ว่าวีอยากจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีรางวัลที่หนึ่งจริงนะคะมีคนถูกจริงแล้วแต่เพียงแค่ลูกค้าไม่เปิดเผย ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ได้คุยกับขอขออนุญาตลูกค้าเราแต่ลูกค้าไม่เปิดเผยแต่พร้อมที่จะไปขึ้นศาลกับเรานะคะส่วนคุณเอกก็ยอมรับจริงๆมันเป็นการเหมือน เราให้เขามารีวิวให้เราอันนี้ก็ขอยอมรับผิดจริงๆว่าเราเป็นเป็นคน เนาะแต่เราไม่รู้ว่าคุณเอกเนี่ย คือทาง marketing เป็นคนจัดหามาให้เราเนาะเราไม่รู้แต่ว่าโอเคตรงนั้นในส่วนตรงนั้นน่ะวีวีรู้เห็นด้วยเพราะวีมองว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดน่ะเราก็ทำงานกันเป็นทีมเราเชื่อใจทีมของเราว่าสิ่งที่ดีที่ที่สุดมันมันต้องออกมาดีที่สุดรวมถึงทางทางมิสแกรนด์ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ตำแหน่งแล้วเราอยากให้ภาพมันมันออกมาให้ชัด ให้ชัดเจนขึ้นให้มันดูว้าว มิสแกรนด์รับตำแหน่งครั้งแรกก็มีผู้ที่จะไปมอบรางวัลเลยประมาณนี้เลยค่ะแต่ขอยืนยันอีกครั้งว่าอ่า คุณคุณเอกเนี่ยเราเซตขึ้นมาจริงๆเป็นคนที่รีวิวจริงแต่ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าลอตเตอรี่ของเราอ่ะมีรางวัลที่หนึ่งจริงค่ะแล้วก็มีคนถูกด้วย ซึ่งเราก็ไปขึ้นเงิน อย่างที่เห็นบนภาพเนี่ยค่ะ ส่วนการจ่ายเงินคุณเอกอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะตรงนี้เป็นการ
ใช่ ใช่งวดเดียวกันไหมครับกับเช็คเช็คใบเนี้ยกับคุณเอก
ไม่ไม่ใช่ค่ะเช็คใบนี้จะเป็นวีเป็นคนไปขึ้นเอง
หมายถึงว่ามันใช่งวดเดียวกัน
อ่ะเป็นงวดเดียวกันค่ะเป็นงวดเดียวกันค่ะ
แล้วเรามีหลักฐานในการโอนเงินให้กับเอ่อผู้ถูกรางวัลในงวดของคุณเอกไหมครับ
มีค่ะมีมีแน่นอนแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปว่าลูกค้าไม่ขอเปิดเผยตัวแต่ขอไปที่ศาลเนาะเขาคือตอนนี้วียอมรับเลยว่าลูกค้าหลายท่านที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆกับเรา ที่กล้าเปิดเผยตัวเขาก็พร้อมที่จะไปขึ้นศาลแต่ไม่อยากเปิดเผยตัวในที่สาธารณะแบบนี้ในหลายๆงวดแล้วก็ขอยืนยันซ้ำ เนาะมันก็มีเอกสารการโอนเงินขึ้นมา ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ ก็ขอขอกราบอภัยพี่ณวัฒน์แล้วก็มิสแกนทั้งหมดด้วยนะคะที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นที่ที่วีแบบ เรารู้เท่าไม่ถึงการเรายังเด็กไปที่จะ ที่ที่คิดอะไรไม่ได้ไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะเราอาจจะคิดผิดพลาดไปวีก็กราบขออภัยรวมถึงลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ อืมก็วีก็ขอโอกาสเนาะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่าทางหงทองเรามีลอตเตอรี่จริงๆแล้วเราก็ไลฟ์สดให้เห็นกันไปแล้วเนาะอยากอยากจะขอโทษทุกคนที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ขอขอโทษขอโทษพี่ณวัฒน์ แล้วก็มีสแกนทุกคนด้วยนะคะรวมรวมถึง ลูกค้า หรือผู้ที่โดนเข้าเข้ามาในเรื่องนี้อะค่ะ ทั้งหมดเลย ก็ ก็ยังไงการครั้งนี้วีอาจจะผิดพลาดหรือคิดน้อยเกินไปหรือใช้วาจาที่ไม่สุภาพหรือดู ก็ก็กราบขออภัยทุกคนนะคะ ก็กราบขออภัยพี่ณวัฒน์ค่ะ นมิสแกนค่ะ แล้วขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วรับฟังแล้วขอบคุณลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ที่ยัง support วีจนจนถึงทุกวันนี้จนเราโตขนาดนี้ ขอบขอบคุณมากๆค่ะวีก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะคะที่มาชี้แจงขอบขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย